Oh, every time I see you, 그대 눈을 볼 때면 자꾸 가슴이 또 설레어와. 내 운명이죠. 세상 끝이라도 지켜주고 싶은 단 한 사람.
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวคณิษฐาอุ่นชัย ชื่อเล่นชื่อหยก เกิดวันที่ สิบหก เดือนมกราคม พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ที่อยู่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ บ้านชาติพัฒนา ตำบลอู่เม่า อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนม สี่แปดหนึ่งหนึ่งศูนย์ อีเมล tiger underscore ump at hotmail dot com เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สอง สี่ สี่ หก แปด หก ศูนย์ เก้า ความสามารถพิเศษ ร้องเพลงค่ะ แต่เมื่อเวลาผ่านไปรักของเราก็จางหายกลายเป็นภาพของความทรงจำดีๆได้โดนสะกดไว้ ไม่มีเธอกับฉัน ไม่มีวันเหล่านั้น และไม่มีทางที่ฉันจะกุมเมื่อเธอเมื่อข้าได้ดอกไม้ตอนนี้เธอไปอยู่ไหน ถ้าเธอจะให้ใครแล้วฉันจะอยู่อย่างไร ถ้าขอพรจากฟ้าข้อหนึ่งได้ จะขอให้เธอกลับมาอย่าให้ไปรักใครเจ้าดอกไม้ตอนนี้เธอไปอยู่ไหน ถ้าเธอจะให้ใครแล้วฉันจะอยู่อย่างไร จะขอพรจากฟ้าข้อหนึ่งได้ จะขอให้เธอกลับมาอย่าให้ไปรักใคร สวัสดีค่ะ